มากันที่สายต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับไม่ทราบว่าจะให้เรียกชื่อคุณว่าอะไรดีครับ
เรียกผมว่าคุณหนวดละกันครับ
ก็ห้ามไปยุ่งกับบ้านหลังอื่น โดยเฉพาะบ้านข้างๆ
วิน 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 วิน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือช่วง A Plus Just Talk นะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารไม่ว่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจเราจะมา Just Talk กันครับ และในคลิปนี้ครับ เราจะมารีวิวหนังที่ตอนนี้เป็นกระแสฮือฮากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วครับ ตอนนี้สำหรับหนังผีไทยที่มาจากเรื่องเล่าครับ นั่นก็คือข้างบ้านจากเรื่องเล่าโคตรหลอนของคุณหนวดที่ไม่ได้จบแค่ตอนเดียวนะครับ เพราะว่ายังมี part ต่อเนื่องยาวนานถึง 4 ปีเลยกว่าจะจบเนี่ย เริ่มตั้งแต่ข้างบ้านในปี 2563 กลับเข้าบ้านในปี 2564 ปฐมบทบ้านผีเฮี้ยนในปี 2566 และปิดท้ายด้วยปัจฉิมบทบ้านผีเฮี้ยนในปี 2567 ใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับก็ไปไล่ฟังย้อนหลังกันได้เลยนะครับ ตาม list นี้เลยสำหรับเรื่องข้างบ้านนะครับก็บอกได้เต็มปากเลยนะครับว่าเป็นหนังที่สร้างจากเรื่องเล่าในรายการ The Ghost Radio ของพี่แจ็คนี่แหละครับ ส่วนธี่หยดน่ะนั่นไม่นับนะครับ เพราะว่าเขาดังมาก่อนแล้ว โดยเรื่องนี้ครับก็ได้ผู้กำกับฝีมือดีเชื่อใจได้แน่นอนครับ อย่างก้องเกียรติโค้มสิริครับ ล่าสุดก็เสือนั่นเอง โดยเล่าเนื้อเรื่องตามเรื่องเล่าเลยนะครับ วินกับแพทคู่สามีภรรยา ที่กำลังตกลงจะซื้อบ้านหลังใหม่ ที่ตั้งใจจะมาเริ่มชีวิตครอบครัวด้วยกันอย่างมีความสุข แต่อยู่ๆไปก็มีเหตุการณ์แปลกประหลาดมากมายรอบๆตัวบ้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ายามที่แอบมากินอะไรหน้าบ้าน คุณป้าบ้านตรงข้ามที่ดูไม่เป็นมิตรเอาซะเลย และสาวชุดแดงข้างบ้านที่ทำตัวปริศนาลึกลับ จนเหตุการณ์บานปลายใหญ่โต ทั้งคู่โดนสิ่งชั่วร้ายคุกคามจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด และต้องหาทางกำจัดสิ่งนี้ เพื่อให้บ้านของพวกเขาที่ทุ่มเททั้งชีวิตลงไปหมดแล้วเนี่ยกลับคืนมาให้ได้ครับ ตัวหนังเขาก็จะเล่าไปตามไทม์ไลน์เหมือนตามเรื่องเล่าใน The Ghost Radio ของคุณหนวดเลยนะครับสำหรับคนที่เคยฟังมาเนี่ยก็สามารถเชื่อมเรื่องเล่ากับภาพที่เห็นเนี่ยโอ้ได้อย่างสนิทเนียนๆเลยครับ คือแบบเอ้ยมัน perfect มาก ที่มันจะค่อยๆทวีความหลอนขึ้นเรื่อยๆเลย ในหลายๆฉากหลายๆจังหวะนะครับทำผมอึ้งไปเหมือนกัน เช่นมันจะมีฉากแบบจู่ๆก็เฮ้ย ปารีโมทใส่หน้าจมูกแตกเลือดอาบเลยโอ้โหอันนั้นคือช็อกมากคือยังไม่ทันตั้งตัวเลยอะรวมถึงบรรยากาศความหลอนคือบิวได้ดีมากๆเลยครับ part คู่นักแสดงหลักอเล็กซ์และกชเบลแสดงได้ดีให้คนดูได้อินกับการที่บ้านของพวกเขากำลังถูกสิ่งชั่วร้ายมาครอบงำครับและพวกเขาก็ต้องสู้กลับเพื่อปกป้องครอบครัวใน part ผีชุดแดงที่โบกี้ไลออนเนี่ยเปิดตัวการแสดงครั้งแรกก็ตุยซะแล้ว ที่ทั้งสวยทั้งหลอนและสยองมากๆครับเราจะได้เห็นสภาพร่างกายในทุกระยะตั้งแต่มีชีวิตจนตุยไปแล้วก็เน่าขึ้นอืด โอ้โหอันนี้แบบภาพมันติดตามากๆเลยอะ จนสุดท้ายก็จะเห็นสภาพเน่าเละเฟะไปหมดรวมถึง part นักแสดงสมทบทั้งป้าบ้านตรงข้าม คุณนุเจ้าของบ้านคนเก่าคู่แฟนสุดแซ่บ น้องแม่บ้านและแฟนจอมขมังเวทโคตรพังโอ้โหโคตรชอบน้องคนนี้เลย character คือเจ๋งมากเข้ามาสร้างสีสันและเติมความสนุกให้เนื้อเรื่องได้น่าสนใจเพิ่มขึ้นไปอีกส่วนฉากสยอง jump scare นะครับไม่ต้องห่วงนะครับโหจัดมาเขาใส่มาเต็มๆใส่มาสุดๆเลยเรียกว่าใครอยากดูหนังผีจัดหนักมาดูเรื่องนี้ครับสาแก่ใจสุดๆเลย สรุปก็เลยครับสำหรับเรื่องข้างบ้านเนี่ยก็เป็นหนังผีหนังสยองของไทยที่โอ้ทำดีทำถึงนะครับเป็นการสร้างจากเรื่องเล่าใน The Ghost Radio โดยยังคงโครงเรื่องหลักแต่ว่าเพิ่มสีสันความสนุกเข้าไปมันทำให้ยิ่งสนุกขึ้นไปอีกครับโอ้โหมันหลอนหลอนสุดๆหลอนมากแบบไม่พักเลยนะครับถ้าไปฉายต่างประเทศเนี่ยเป็นที่พูดถึงเรียกเสียงฮือฮาได้แน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้ครับผมให้คะแนนเต็มๆไปเลยครับ8 เต็ม 10ถูกใจมากครับทำดีทำถึงอย่างหลอน ท้ายคลิปนะครับก็ชวนเพื่อนๆแฟนๆช่องเรามาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ดูแล้วหรือคนที่ยังไม่ดูมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับข้างบ้านเรื่องเล่าจาก The Ghost Radio เรื่องนี้กันครับมาคอมเมนต์กันนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปรีวิวหนังแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ